สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับผู้สนใจนะครับในการลงทุนในสายเทคนิคนะครับ ผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Morning Session ครับ มาสำรวจสถานการณ์โลกและสภาวะอินเด็กใน ภาคเช้านะครับ ผมกับผมนะครับ เอกชาติพัสกานนท์นะครับ มาดูเช้านี้นะครับกับ SETINDEX แล้วก็ การเปิดการปิดนะครับของตลาดทั่วโลกนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับ ยุโรปนะครับ ก็ปิดบวกสลับลบกันไปนะครับ บวกลบอ่อนๆนะครับ แล้วก็อเมริกาลบไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 33 จุดนะครับ 0.13% นะครับ ส่วนนะครับในกระดานเอเชียนะครับ เช้านี้ ในโซนบวกสลับลบเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพปัจจุบันกันครับ ล่าสุดก็อยู่ในโทนที่ บวกสลับลบนะครับ บวกอ่อนๆนะครับ ประมาณ 0.3 0.4 นะครับ ในภูมิภาค เอเชียนะครับ ก็ดูกันแล้วกันครับ เช้านี้นะครับ ถือว่า ไม่ชัดเจนนะครับ ก็คือ เอียงไปทางบวกหน่อยๆแล้วกันนะครับ ไปดู ราคาน้ำมันครับ แล้วก็ราคาทองคำครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับ ก็ ถือว่ายังคง ไม่หลุดนะครับ แนวนี้นะครับที่ 54.77 นะครับ เด้งกลับขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับ มาล่าสุดอยู่ที่ 55.77 เหรียญนะครับของ RWTI นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งในกรอบเดิมนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ก็ย่อลงมาแรงเมื่อวานแล้วก็ยัง คงอยู่ในกรอบนี้นะครับ รอดูว่าจะเลือกฝั่งไหนครับ ระหว่างจะเบรกขึ้นต่อเหนือ 56.87 เหรียญได้หรือไม่นะครับ ก็รอดูนะครับ แล้วก็หากหลุดลงมาจึงจะเล่นในกรอบล่างนะครับ ตอนนี้ไม่หลุดนะครับ ตอนนี้ไม่หลุดนะครับ ไปดูราคาทองคำกันบ้างครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่หลุด uptrend line เส้นนี้นะครับ ก็รอดู การลงมาทดสอบตรงนี้ครับ 1326 เมื่อวานลงมาทดสอบแล้วไม่หลุดนะครับ เกิดเป็นแท่งเขียวเด้งกลับมาได้นะครับ แบบนี้ ก็ รอดูครับว่าจะมีการย่อพักฐานหรือไม่นะครับ หากเห็นการปิดหลุด 1326 จึงจะเป็นการพักนะครับ แล้วก็ รอดูการลงมาทดสอบแถวๆนี้นะครับ ย่านประมาณ 1320 นะครับ ว่าอาจจะมีแท่งเขียวดีดกลับหรือไม่นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็รอดูว่าจะเลือกทางไหนครับ ตอนนี้พยายามออกข้างอยู่จากการขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วไม่ผ่านนะครับ 1345 ลงมาถึง 1326 แล้วก็เริ่มที่จะออกข้างนะครับ รอดูว่าออกข้างเพื่อขึ้น หรือออกข้างเพื่อลงนะครับ ที่ 1326 นี่แหละนะครับ ครับ ข้อมูลถัดไปครับผมเป็นหน้าจอของ SETINDEX นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ตั้งชื่อหัวข้อคลิปในช่วง Hover Session นะครับว่าวันนี้ขอให้อย่ามีเกาะนะครับ ก็คือถ้าเปิดเป็นเกาะกระโดดลงมาด้านล่างเนี่ยทิศทางจะเปลี่ยนทิศนะครับ จะเป็น pattern กลับตัวนะครับ แต่นะครับถ้าเปิดมาอยู่ในกรอบนี้นะครับ ระหว่างที่เดิมนะครับก็คือระหว่าง 1664 ถึง 1678 ตรงนี้นะครับ ก็คือ ยังไม่หลุดนะครับ ก็ตีเส้น trend line เส้นนี้ไว้นะครับ ก็รอดูการเปิดครับว่าจะเปิด ต่ำหรือสูงกว่า 1664 นะครับ ถ้าเปิด สูงกว่านะครับ เป็นแท่งเขียวแบบนี้ก็แปลว่า ย่อลงมาทดสอบกรอบด้านล่างแล้วไม่หลุดนะครับ ก็จะกลับมาเล่นในกรอบเดิมระหว่าง 1664 ถึง 1678 นะครับ แต่นะครับถ้าเปิดกระโดดนะครับลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ การกลับตัวลงนะครับ อันนี้รอดูตอนปิดนะครับ ใช้ 1664 นะครับ เป็นจุดวัดใจนะครับ วันนี้ตั้งชื่อของข้อคลิปว่าจุดวัดใจอยู่ที่ 1664 นะครับ คือปิดเหนือหรือปิดหลุดเนี่ยดูตรงนี้แหละนะครับ ว่าจะลงหรือขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อห้ามปิดต่ำกว่า 1664 ลงก็คืออาจจะปิดต่ำกว่า 1664 นั่นเองนะครับ วันนี้เงื่อนไขเดิมนะครับ ก็คือดูที่1ปิดเหนือ 1649 จะขึ้นไปทดสอบกรอบนี้นะครับ ก็ยังคงใช้แนวนี้เป็นแนวสำคัญอยู่นะครับ ไปดูหน้าจอถัดไปครับ four type of stock ครับ เป็นหุ้น ใน 4 ประเภทนะครับที่คัดเลือกไว้ให้นะครับสำหรับหุ้นขาขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ยังมีลักษณะของย่อรอซื้อหรือว่าถือได้นะครับในกลุ่มนี้นะครับ ก็เช็คกันครับว่าในพอร์ตของท่านมีในกลุ่มนี้หรือไม่นะครับ ส่วนหุ้นพักฐานเนี่ยก็คือเริ่มที่จะแสดงการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นขาลงนะครับ อันนี้คือพักฐานในขาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็รอซื้อที่แนวรับนั่นเองนะครับในหุ้นชุดนี้นะครับ สำหรับหุ้นขาลงนะครับ อันนี้เป็นหุ้นที่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับในกลุ่มชุดนี้นะครับ เป็นหุ้นที่มีความอ่อนแอกว่าตลาดนะครับ ตลาดตอนนี้เป็นขาขึ้น แต่หุ้นกลุ่มเหล่านี้เป็นขาลงนะครับ ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับในช่องที่ 3 ส่วนช่องที่ 4 เป็นหุ้น rebound ครับ ก็คือ ดีดกลับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นได้แต่ไม่ผ่านระยะกลางนะครับ แบบนี้ ก็จะต้อง รอขายที่แนวต้านนั่นเองนะครับ หุ้นชุดนี้นะครับ ไปดู 10 ตัวครับเช้านี้กับหุ้นกระทิงและหุ้นหมีนะครับ สัญญาณเป็นไงบ้างครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณประเสริฐครับ สวัสดีคุณเทวาครับ เอาวันนี้ไปไวๆกันนิดนึงนะครับสำหรับ เช้านี้นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ หลายตัวเลยครับ ได้ดูทั้งฝั่งกระทิงและฝั่งหมีนะครับ หมีเนี่ยมี 4 ตัวให้ดูวันนี้นะครับ volume เกิน100 ล้านจะดูกันนะครับ มี KTB KCE CHG แล้วก็ SPRC นะครับ ส่วนฝั่งหุ้นกระทิง มี 6 ตัวนะครับ ที่จะดูให้ครบ 10 ตัวในเช้านี้ครับ ADVANC,CPALL True DTAC BTS และก็ INTUCH นะครับ ไปดูตัวแรกกันเลยครับสำหรับตัว ADVANC นะครับ สำหรับ ADVANC นะครับเมื่อวานเป็นตัวดันตลาดนะครับ โอเคครับเป็นแท่งเขียวใหญ่เลยนะครับกลับขึ้นมายืนเหนือ 179.50 บาทได้นะครับซึ่งเป็นแนวรับหลุดลงมา 2-3 วันนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาได้คืนนะครับ แบบนี้ทำไงต่อครับสำหรับ ADVANC คนที่มีอยู่เนี่ยสัญญาณซื้อมา สักระยะแล้วนะครับ ADVANC นะครับ ครับตอนนี้ยังคงเป็นขาขึ้นในภาพนี้อยู่นะครับก็เราดูการเบรกกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้จะเบรกได้หรือไม่นะครับแนวรับเนี่ยสัญญาณซื้อกลับมาที่ 179.50 นะครับตรง ที่เป็นแนวรับนะครับย่อลงมาแล้วก็ ดีกลับขึ้นไปได้แรงนะครับแนวถัดไปนะครับต้องดูกันที่นี่แหละครับ 186.50 บาทนะครับแล้วก็ย่านประมาณ190 บาทในกราฟสัปดาห์นะครับเป็น แนวต้านนะครับขึ้นไปถึง188มาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ย่อลงมาหลังจากประกาศปันผลนะครับก็ตอนนี้ก็ยังกำลังฟอร์มตัวกลับขึ้นไปคืนเป็นขาขึ้นในกราฟวันนะครับมีแนวต้านในกราฟสัปดาห์ที่190 บาทนะครับที่แนวในกราฟวันมี 186.50 บาทนะครับไม่ควรหลุด 179.50 อีกแล้วนะครับเพื่อที่จะฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นต่อไป นะครับสำหรับตัว ADVANC นะครับ ตัวต่อไปครับไปดู CPALL ครับ สำหรับ CPALL นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เป็นขาขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคครับภาพล่าสุดนะครับอยู่ตรงบริเวณราคาที่เป็น แนวต้านพอดีนะครับที่8บาทสลึง80 บาทสลึงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับCPALL นะครับ โอเคครับล่าสุดเนี่ยยัง ถือว่าเป็นขาขึ้นได้ดีนะครับเราดูการเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ80 บาทสลึงยืนได้เนี่ย เจอกันด้านบนเนี่ยย่านประมาณ 83.75 บาทนะครับแล้วก็86 บาทนะครับเป็นเป้าหมายถัดไปนะครับก็แนวต้านใน กราฟ สัปดาห์เนี่ยมีแถวๆ 83.50 นะครับก็แถวๆนี้แหละนะครับก็รอดูว่าจะขึ้นไปเล่นกรอบใหม่ด้านบนหรือไม่นะครับ ดูว่าจะเป็นแท่งแดงติดนะครับย่อลงมาก่อนหรือว่าจะเป็น แท่งเขียวทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยก็ดูกันวันนี้แหละนะครับที่ 80 บาทสลึงหน้าส่วนตัว CPALL นะครับสัญญาณ ซื้อเนี่ยมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับย่านประมาณ 70 บาทต้นๆนะครับแล้วก็มีย่อลงมาทดสอบแนวนี้แล้วหลุดลงไปนิดหน่อยบ้างนะครับที่ 77.50 บาทแต่สุดท้ายกลับมายืนเหนือได้นะครับเป็นสัญญาณซื้อรอบใหม่นะครับก็ รอดูว่าจะไปต่อได้หรือไม่นะครับเหนือ 80 สลึงก็ถือกันต่อไปนะครับ ดูตัวถัดไปครับผม เป็นตัว True ครับ สำหรับ True นะครับก็พลิกกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นแล้วเช่นเดียวกันนะครับ กลับตัวใน pattern อะไรครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือรูปแบบ invert head and shoulder นะครับ เห็นกันทุกวันดูกันทุกวันนะครับสำหรับตัวรูปแบบนี้นะครับ นะครับก็ pattern การกลับตัวรูปนี้แหละนะครับจาก 4.60 บาทนะครับย่อลงมาแล้วก็ break neckline ขึ้นไปได้แล้วนะครับ เป้าหมายถัดไปนะครับด้านบนนะครับก็จะเท่ากับความสูงระหว่าง neckline ถึงเส้นคอนะครับก็แถวๆใกล้ๆเคียงแถวนี้แหละนะครับย่านประมาณ5บาท85ถึง6บาทนะครับเป็นเป้าหมายถัดไปนะครับของ True นะครับอย่างไรก็ตามถ้าย่อลงมาเนี่ยมีแนวรอรับอยู่ที่5บาทสลึงนะครับเป็น neckline นะครับแล้วก็ไม่ควรหลุดย่าน5.50 บาทตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปต่อเรื่อยๆนั่นเองนะครับพลิกกลับเป็นขาขึ้นได้แล้วก็ควรยืนต่อไปนะครับสัญญาณซื้อมาตรงนี้นะครับย่านประมาณ5บาทนะครับย่านประมาณ5บาทนะครับก็ยังถือกันต่อไปครับยังมีสัญญาณขายให้เห็นนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ ตัวที่4ครับเป็นตัว DTAC ครับกลุ่มนี้ ทั้ง วันนี้ติดมาทั้ง3ตัวเลยนะครับ ADVANC TRUE DTAC นะครับ ดันตลาดเมื่อวานเนี่ยก็ ลักษณะหุ้นก็เป็นหุ้นกระทิงหมดเลยนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่าขึ้นมาชนในใกล้ๆแนวต้านนะครับที่53บาทนะครับ รอบนี้ดูเลยนะครับว่าเขาจะฟอร์มตัวไปได้อย่างไรต่อไปสำหรับตัว DTAC นะครับ ก็ถือว่า สามารถ ขึ้นมาถึงกรอบสี่เหลี่ยมกรอบถัดไปนะครับกรอบนี้นะครับลงไปทดสอบด้านล่างมาแล้วด้วยเนี่ยผ่านขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างกรอบระหว่างนี่ครับสัญญาณซื้อล่าสุดอยู่ตรงนี้นะครับย่านประมาณ47.50 บาทนะครับเป็นสัญญาณซื้อนะครับแล้วตอนนี้53บาทแล้วนะครับก็ต้องดูกันว่าเป้าถัดไปนะครับที่ย่านประมาณ60บาทจะไปได้หรือไม่ครับดูแท่งเทียนครับว่าจะปิดเป็นแท่งเขียวเหนือ53ได้หรือไม่นะครับผ่านไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นการติดแนวต้านตรงนี้นะครับเคยเป็น แนวต้านรอบก่อนนะครับตรงนี้ที่หนึ่งนะครับตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นหลุดแรงตรงนี้นะครับรอดูว่าจะ มีความแข็งแกร่งพอที่จะทะลุไปได้หรือไม่นะครับซึ่งในกราฟสัปดาห์เองก็ถือว่ากลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้แล้วด้วยนะครับผ่าน53ได้เจอกันที่60บาทเลยนะครับสำหรับตัว DTAC นะครับ ไปดูตัวถัดไปครับผมเป็นตัว BTS ครับ BTS นี้ก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ค่อยๆคืบคลานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แข็งนะครับ ไซด์เวย์ในกรอบระหว่าง 9.90 บาทถึง 9 บาทมาทั้งปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ เพิ่งมาเลือกขึ้นนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับตัว BTS นะครับ โอเคครับภาพล่าสุดนะครับก็คือการ นะครับที่เขาไซด์เวย์ระหว่างกรอบนี้เนี่ย ทะลุขึ้นมาเล่นกรอบใหม่แล้วนะครับก็เราดูครับเป้าถัดไปอยู่ที่ย่านประมาณ 11 บาทนะครับ ตอนนี้ 10.60 บาทแล้วนะครับก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับสัญญาณซื้อล่าสุดเกิดย่านนี้นะครับย่านประมาณ 9 บาทต้นๆนะครับ9.40 บาท 9.30 บาทนะครับตอนนี้ 10.60 บาทเข้าไปแล้วนะครับก็เราดูแนวต้านถัดไปที่ 11 บาทนะครับผ่านได้ก็ไปดูกันที่ 12 บาทเลยละกันนะครับสำหรับตัว BTS ครับ Let Profit Run ครับยังถือได้ต่อเนื่องนะครับ ไปดูตัวต่อไปครับ เป็นตัว InTouch ครับตัวสุดท้ายของหุ้นกระทิงในวันนี้นะครับที่จะดูกันนะครับ ครับสำหรับ InTouch ก็พลิกกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ย่อลงมาไม่หลุดแนวรับย่าน 53 บาท แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ InTouch นะครับ สำหรับใครที่มีอยู่นะครับก็ยัง Let Profit Run นะครับก็ สัญญาณซื้อมาย่านนี้นะครับย่านประมาณ 50 บาทนะครับตอนนี้ลากเส้น trend line เส้นนี้ไว้ครับตราบใดที่ยังไม่หลุดเนี่ยก็จะฟอร์มตัว sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ มี high อยู่ 57 50 นะครับก็แถวๆตรงนี้แหละนะครับ high เก่าขึ้นมาชนพอดียังไม่ผ่านครับแต่ว่าในกราฟวันเนี่ยย่อลงมาทดสอบแล้วไม่หลุดนะครับ ก็ยังถือกันต่อไปครับยังมีสัญญาณขายให้เห็นนะครับถ้าหลุดตรงย่านประมาณ 55 บาท อันนี้ค่อยมาดูกันว่าจะพลิกตัวลงหรือไม่ก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้สัญญาณยังเป็นสัญญาณถือได้นะครับก็ถือต่อไปนะครับสำหรับตัว InTouch นะครับ ตัวต่อไปครับไปดูหุ้นหมีกันบ้างครับ KTB ครับKTB นะครับก็ไม่ผ่านครับขึ้นไปทดสอบ 19.60 บาทแล้วไม่ผ่านนะครับ เขาสามารถ ไซด์เวย์ในกรอบนี้ได้มาอย่างยาวนานนะครับระหว่าง 20.50 บาทถึง 19.60 นะครับตอนนี้เลือกลงมาเล่นในกรอบล่างนะครับลงหลุด 19.60 ลงมาเนี่ยขึ้นไปทดสอบวันก่อนนะครับไม่ผ่านนะครับ 19.60 นะครับแล้วตอนนี้ร่วงนะครับเราดูในกรอบล่างครับที่ 19 บาทครับจะลงมาถึงหรือไม่ก็รอดูสัญญาณกลับตัวย่านนี้แล้วกันนะครับรอบก่อนลงมาถึงแล้วก็เด้งกลับไปได้นะครับรอบนี้ก็รอดูที่ 19 บาทนะครับหลุดก็เจอกันที่ 18.40 บาทสำหรับตัว KTB นะครับ ตอนนี้เป็นหุ้นหมีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ซื้อนะครับ แบบนี้ก็คือสัญญาณขายนะครับ มีอิทธิพลอยู่ตั้งแต่ด้านบนนะครับ ย่านประมาณ 20 บาทนะครับ ก็ ตีเส้นกด trend line เส้นนี้ไว้ก็ได้ครับ เบรกกลับขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย 19บาท60 จึงค่อยมองขึ้นนะครับ ยังไม่ผ่านก็ยังลงอยู่นะครับผม แนวรับ 19 และ 18บาท40 สำหรับตัว KTB นะครับ ตัวต่อไปครับผมเป็นตัว KCE ครับ KCE เองก็ทุบลงมาอย่างแรงนะครับ หลุด 30 บาทลงมาเนี่ย ก็อยู่ย่านประมาณ 27 บาทอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ ก็ยังไม่ใช่สัญญาณซื้อนะครับ ก็ยังเป็นลักษณะของหุ้นขาลงอยู่นะครับ ราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 2 เส้นลงมานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ KCE นะครับ ก็จะรอดูสัญญาณฟื้นตัวนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ กลับตัวมายืนเหนือ 27 บาท 50 ได้แล้วกันนะครับ เป็นขั้นต่ำแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาย่อลงมาแล้วไม่หลุดนะครับ ก็ตีเส้น trend line เส้นนี้ไว้นะครับ หลุดนี่ก็ลึกเลยแล้วกันนะครับ 23.70 24 บาทนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็เราดูการพลิกกลับเหนือ 27.50 แล้วกันนะครับ เป้าหมายด้านบนเนี่ยก็ดูกันที่ 30 บาทถ้วนๆก่อนแล้วกันนะครับ จึงค่อย ซื้อกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ เป็นขาลงนะครับ มีโอกาสลงมาได้ถึง 24 บาท แล้วก็ 21 บาทโดยประมาณนะครับ ไปดูอีก 2 ตัวนะครับ เป็นตัว CHG และ SPRC ครับ สำหรับ CHG นะครับ ก็ เป็นขาลงนะครับ เมื่อวานได้ดูกันในหุ้นวอลุ่มออกผิดปกติด้วยนะครับ โอเคครับแบบนี้นะครับ โซนไซด์เวย์ตรงนี้ที่บอกว่าแข็งๆใช่ไหมครับ ก็สุดท้ายผ่านไม่ได้จริงๆนะครับ ตอนนี้เราดูการลงมาทดสอบนะครับ แนวรับด้านล่างครับ บาท 80 หลุดไม่หลุดนะครับ ถ้าสัญญาณฟื้นตัวก็คือการกลับมายืนเหนือบาท 89 ได้ก่อนนะครับ จึงจะมองการขึ้นไปเล่นในกรอบใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกรอบนี้เนี่ย ถ้ายัง ไม่เลือกนะครับ หรือว่ารอดูว่าจะทำโลใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ทำโลใหม่เนี่ยรอสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าจะกลับได้นะครับ ก็ตอนนี้เฝ้าดูไปก่อนครับ รอสัญญาณกลับตัวที่100บาท 80 นะครับ หรือว่าถ้าทำโลใหม่เจอกันที่บาท 65 ด้านล่างเลยนะครับ ก็ ค่อยว่ากันอีกทีสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ รอสัญญาณกลับตัวครับ อย่างน้อยๆต้องยืนเหนือบาท 89 ได้ก่อน จึงจะเป็นสัญญาณฟื้นตัวนะครับ ไปดูจุดสุดท้ายครับสำหรับ SPRC ครับในวันนี้ครับ สำหรับ SPRC นะครับ พลิกมาเป็นขาลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็ยังไม่หลุด 10 บาทนะครับจุดที่ถ้ามองว่าตรงนี้เป็นการทำ selling climax นะครับ แล้วไม่หลุด 10 บาทเนี่ย ควรจะกลับตัวจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สัญญาณเริ่มไม่อยากลงเหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ ก็ตรงนี้แหละนะครับพอดีนะครับ ถ้าลงมาแล้วทำแบบนี้นะครับหมายความว่ามีโอกาสนะครับที่จะ ไม่ทำโลใหม่นะครับ ก็ดูกันตรงนี้นะครับ 10 บาทห้ามหลุดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวได้เหนือ 10 บาท 50เนี่ยจึงค่อยมองการขึ้นไปเล่นกรอบบนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่อย่างไรก็ตามไม่ควรหลุดอีกแล้วนะครับที่ 10 บาทนะครับ ตรงนี้ก็มองเป็นสัญญาณกลับตัวได้นะครับถ้าเป็น selling climax นะครับ ห้ามหลุดนะครับ 10 บาทนะครับ หลุดก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ผมตรงนี้รอดูก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ใช่สัญญาณซื้อนะครับ ก็ยังเป็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณขายอยู่นะครับ หลุดกันเจอด้านล่างเลยครับที่9บาท20นะครับ อันนี้ก็ เฝ้ารอดูก่อนแล้วกันนะครับ เอาชัวร์ๆเนี่ยให้ยืนเหนือ10บาท50ได้ก่อน จึงจะ มองการฟื้นตัวนะครับสำหรับตัว SPRC นะครับ ตอนนี้ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคำถามมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ มี SPVI SCC นะครับไปดูกันนะครับอีก 2 ตัวนะครับ SPVI ครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่เคยทำแผนไว้เลยนะ ดูสักครู่นะครับ โอเคครับ เป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับถ้าจะหาเป้า สั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับ เอาใช้ภาพตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็น swing high swing low ที่เห็นล่าสุดนะครับ ก็ตีไว้แบบนี้ก่อนนะครับเห็นได้ว่าเขาขึ้นมาเนี่ย ทดสอบประมาณบาท 50นะครับ ที่เป็นแนวรับแล้วขึ้นไปเล่นกรอบใหม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับบาท 62 เป็นเป้าหมายถัดไปนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้เนี่ย นานๆกลับมาเล่นทีนะครับ ตอนนี้กลับมาเป็นขาขึ้นแล้วขึ้นแบบชันๆนะครับ แบบนี้นะครับก็รอดูครับแนวต้านถัดไปในกราฟสัปดาห์เนี่ยมีประมาณบาท 70 นะครับ1ที่นะครับเป็นไฮเก่าในรอบก่อนนะครับ แล้วก็มีบาท 62 นะครับเป็น แนวต้านนะครับ มีบาท 72บาท 62 แล้วก็บาท 78 นะครับ เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ อย่างไรก็ตามห้ามหลุดบาท 50 อีกแล้วนะครับ เป็นจุดรักษากำไรสำหรับ SPVI นะครับ ย่อลงมามีจุดย่อได้แถวๆบาท 40 ต้นๆนะครับ ก็ตอนนี้ไล่ขึ้นไปแล้วก็ต้องขึ้นไปต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ บาท 62 และบาท 78 เป็น เป้าหมายแล้วกันนะครับ ตัวสุดท้ายที่จะดูในวันนี้ครับเป็นตัว SCC ครับ โอเคครับสำหรับ SCC นะครับราคาก็ถือว่า ยังคงทรงตัวเหนือแนวต้านได้ดีครับที่ย่าน 470 นะครับ แนวนี้ก็ควรรักษาตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ควรหลุดนะครับเพราะว่าเป็นแนวรับเส้น up trend line พอดีนะครับถ้าหลุดเนี่ยจะลงมาเล่นในกรอบล่างเจอกันที่ 460 อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ 450 นะครับแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่หลุด 470 ตรงนี้เนี่ยก็ลุ้นการขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับด้านบนเนี่ยก็มีเป้าหมายประมาณ 488 บาทและ 502 บาทนะครับเป็นเป้าหมายใหญ่นะครับในรอบนี้แนวรับของกราฟสัปดาห์เองก็อยู่ย่านประมาณ 260โดยประมาณนะครับประมาณ 264 นะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ ช่วง Morning Session นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือ YouTube Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเช้านี้ ก็เดี๋ยวสรุปภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับตัว SETINDEX นะครับ จริงๆตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับไปดูกันนะครับว่า ภาพตลาดเช้านี้เนี่ยอยู่ที่ 1664 นะครับ ไม่เปิดเป็นแกลบอย่างที่ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับก็ยังถือว่าดูดีหน่อยนะครับ ไม่เปิดกระโดดลงนะครับยังไม่เป็นทิศทางขาลงแต่นะครับดูตอนปิดด้วยแล้วกันครับปิดก็ต้องปิดเหนือ 1664 ไปด้วยนะครับถึงจะเป็นการกลับตัวที่ดีนะครับ โอเคครับผม สำหรับนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ